เอ้าค่อยไปก็เขาให้เจ้าเงิน
อืม
จ้างเด้ออันนั้นไปชุดอันนั้นได้เลยก็ว่าอ่ะว่าเงินล้านหนึ่งให้เขาไม่เห็นพอเก็บเขาว่า
อืม คือบ่
จะนอนพันเด้อ
อืม
มาชุดนี้ก็ไม่เห็นไม่เห็นพอเก็บ
บ่
คอยมันไรเพียงบอกว่าพังความ
อืม เข้ามาเฮือนนั้นมันว่า มันบ่ได้ไปทั่วทีปดอกตู้เอ้ย อืม
ผู้ก็นอนหน้าเห็นมันย่างไปพุ่น
ลางเทื่อมันก็ไปซื้อยาสูบมันหั้นแหละทองใสก็ได้ อืม คนเมียบ่อยู่นำเนาะ คันเมียอยู่นำมันสิไปบ่
เขาบอก
ใจมันส่ำผีครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งแล้วทองใสฮะ
เจ้าปะรถเด้อเขาเขาลักเอารถเจ้าเด้อเขา
อืม
เห็นเขามานี่แล้วมาเอาเงินนี่สู้มาให้ยังเนี่ยเมื่อแม่เมื่อแม่
เดี๋ยวบ่าวบ่เว้า
อืมระเบาเนี่ย
เห็นคนมานี่ มาเฮือนนี่
อืม
เข้ามาเดินนี่บ่
อยู่ในเดินน่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแล้วเขาเจ้ารถเมื่อ
เฮิงเฮิงปานใด
เขาว่าเมื่อนะแม่เมื่ออะไรเจ้าพยานบ่เขาว่าอย่าว่ากอกไม้บ่เนี่ยข่อยนี่
เออ
คนได้เขาว่ายำคนดียำพีเลยยืนเด้อลูกเด้อ
ดนปานใดได้ไหมเฒ่ามื้อใด
หึงแล้วสองสามพ้นออกมาเนี่ยเขาก็ยืนอยู่นี่แหละ
อืม อืมสองสามคนมานี่โอ้
แล้วเขาออกเมื่อ เขาออกเมื่อ
ได้แล้วบ่สิบมื้อ
อืม
อ๋อ
เขาไม่ได้ขึ้นนอกเขาก็อยู่ในนี้เลย
โอ้เขาอยู่นอกนี่ค่าเพิ่นมาแต่หาเงินนี่บ่
เออ
โอ้ มีคนมาอยู่นี้แล้วก็นี่พ่อตู้ให้แล้วพ่อเฒ่าเจ้าของดินให้อืมๆๆ
เขาก็ไปคนเฮือนนอก เขานั่งอยู่ตะโลยังในประตูหัน
โอ
เขาแบบแลบแลบอยู่เขาก็เบากันเลย
้ สองสามคน
เมื่อโลดเมื่อโลดเขาเป็นเฮือนผู้สาวอยู่นี่
อืมเขาเจ้ามาขายของอยู่ผู้ตู้อยากบ่
กินกิน
อยาก
ยาก
อยากหยังไปกินคันสิกินนี่สิซื้อให้เจ้าว่าเจ้าบ่อยากเข้าอ่ะไปเบิ่งดูอืมไปไปย่างไปกระบะกระเบาะเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยลูกสาวก็จักสิเป็นบะกระเบาะแล้วสะบุญก็ได้ใช้เบิ่งดู
ได้ยังบ่แม่เฒ่า
อืมผู้พ่อค้าโอ้เราสิเอาข้าวผัด
เอาข้าวผัดบ่
เอาตัวนี้
อืม
เอาหยังอีก
ใช้อะเท่านั้นบ่
นี่นะ
เอาอีก โอ้เราอยากได้อ่ะสองอันอันเท่าไดอะน่ะ
อันละสิบพันเนี่ย
อืมเอาสามอันซะ
ไหน
เออหลานเจ้าสามคน
กินคู่คนเนี่ยเนาะ
อืมเจ้าเด้กินหยัง
บ่มีเพียงบ่เห็นเพียง
บ่เห็นหยัง
ยังเจ้าอยากยังแล้วจะถามค่อยก่อนข้าวปุ้นก็มีแหม
เอาตัวนี้เด้อ
เท่าไหร่
เอาอีกโอ
เอาข้าวผัด้
เราอยากได้แต่ข้าวเอา
เออเอา
ยันว่ามันยากไง
ให้เจ้ากินนี่เขาให้เจ้ากินนี่
เออ
สี่สิบพัน
ยังได้บาทนี่ อ่ะขอบใจ
ขอบใจแหละ
ไปย่างนะพี่กัน ไปกินแล้วว่าเราไม่ได้กินข้าวนี่ หาใจเจ้ากินข้าวนี่
อย่าว่ามันยากเข้า
ให้เจ้านี่กินน้ำ
อะไรนะอยู่อ่ะ
พี่นั่งพี่
อย่าว่ามันยากว่ะ
นี่มานั่งทั้งนี้ กินด้วย เออไปให้ร้านตัวน่ะพี่มานั่งพี่เจ้าน่ะ เจ้าเจ้ากินให้เบิ่งนี่กินเบิ่งดู กระบะกระบอกเล่าพี่น้องเลย ผู้เฒ่า ข้าวผัดอันนี้ฮะกินเบิ่งบ่ได้กินข้าวแต่เช้า จะได้เพราะว่าลูกหลานแฮงยังน้อยอยู่แม่มันแฮงสิบ่อยู่อยู่
บ่อยู่เลยได้แม่มัน
มันบ่อยู่หรอก
เขาก็จมอยู่เลย
เบิ่งสิแก้ให้ เจ้าเว้าแนวใดเจ้าจมน่ะ
ไอ้จมได้จะไปลูกเอ้ยอยู่น้ำคอย้ก่อนเขาว่าเห็นไหม
คือบ่ โอ อ่า
กระเทินมันจะว่าเรามาเลี้ยงคอยละเลี้ยง
แล้วตอบเจ้าอยู่บ่
เอ้าคอยไปก็ ก็ให้เจ้าเงิน
อืม
จ้างลูกเด้อ อันนั้นไปชุดอันนั้นได้เลยก็ว่า อ่ะว่าเงินล้านหนึ่งให้คอยไม่เห็นพอเก็บเขาว่า
อืม คือบ่
ชื่อนอนพันเด้อ
อืม
มาชุดนี้ก็ ไม่เห็น ไม่เห็นพอเก็บ
ไปปิดไว้แน่ เฮ้ยไปชื่อข้าวให้เรากิน ไปแล้วบ่โอ้ไปคาดหน้าให้พ่อเฒ่า โดยโดยโดยเอาเอาไปช่วยเพิ่นซะลูกเอ้ย โดยเอาท้องใสพี่น้องเอ้ยอ่า ได้ยินอยู่บ่ลูกเคยบอกกี้นี่
เงิน
ไปคาดหน้าให้พ่อเฒ่าก่อนเด้อ แล้วพอว่ามันบ่บอกว่ะ
เมื่อวานเนี่ยก็ซ้ำเขาบอกไปใช้บ่ผล ไปไถนาเขาพอเขาชอน มันไปเดินพอนะ
อืม โอ้สะพลน่ะบ่ได้เอิ้นพ่อ
พอเขาช็อตมันวะ
โอ้ โอ้พ่อสอน
อืม
โอ้
ดูกกได้ช้อนหัน
โอ้ลูกกกน่ะชื่อสอนโอ้แล้วโอ้สิว่าไปไถนานำพ่อแม่ก็บ่เว้า
อืม
อืม
ก็มันไปใช้ไปไถนาพอเขาช้อน
อืมๆๆ
<laughs> นั่นแม่นแม่แม่พอจัง มอบ่แม่นมันบ่
โอ้ แซ่บอยู่บ่ กินให้มันเบิดเด้อ สิได้มีแฮงเลี้ยงหลาน กินแล้วไปจักออกนา กินแล้วออกไปหน้าน้ำหลานเด้อ
ก็บ่หมดดอกอันนี้
กินให้เบิด
ย่านมันบ่หมด
อ่ะลองกินเบิ่ง กินข้าวหลายๆสิได้มีแฮงบ่ต้องไปคิดนำดอกลูกค่ะ อยู่กับท้องชัยนี่พ่อมันก็แพงเจ้าอยู่มันเว้าเฮาถามมัน ยามหนาวเจ้าจะขึ้นนอนก็ขึ้นบ่แม่นว่าบ่ให้เจ้าขึ้นไดเจ้าก็ขึ้นนอนอยู่พุ่น คันเจ้าบ่อยากขึ้น มันหนาวเนาะแล้วไปนอนนำลูกยามหนาวหายามมันร้อนอยากนอนพี่ก็นอน
กันฝนตกเลยก็นอนอยู่พุ่น
อืมยามฝนนี่นอนพุ่น
มัน คันมันแดดเลยบ่บ่นอนนอนเหือนเอง
บอกลูกบอกหลานปัดกวาดนำแน่เด้อ
ค่อยนี่แหละปลดกวาดหั่นไผกว่า
โอ้ยบอก บอกเขาเด็กน้อยๆอันเด็กน้อยเขานั่นดอกคันเฮาบอก คันเฮานั่นเฮาบอกเขาได้อยู่เด็กน้อยเนี่ยเขาออกหน้าเดียว นางไว้หามันเฮ็ดอยู่คันบอกมันน่ะเด็กน้อยมันยังบ่จักหยัง
เออเฮ็ดอยู่บอกมัน
แม้แต่แม่มันมันยังบ่จัก บอกลูกมันนั่นแหละลูกเอ้ยเฮือนชานปัดเอาเด้อแนวใดมันสิ
<laughs> แม่มันตีอยู่เลย
ตีอยู่บ่เจ้านางผลเจ้าตีบ่
โบ่คอยบ่ไล่เพียง บอกว่าพังความ
อืม
น่ะโยนคอยเป็นเหรอ ไปที่ไหน นาก็บ่ให้เจ้าเฮ็ด
อืม
ที่ขั้นชนกก็ว่า
อืม
ค่อยๆทุกแต่น้อยๆพุ่นล่ะแต่แม่ค่อยโย
อืม เราก็กินอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
แล้วนี่ค่อยปะแล้วนึงเขา ขั้นอย่างหนึ่ง
หลานเด้จ้ะมันกินใช้หลานน่ะ
ลานก็ อุ้มน้องมันค่อยก็อยู่อันนี้
อืม
เพิ่นนะเมื่อ
ท้องใสนะเจ้าก็บอกมันเอาเถื่อท้องใสมันคิดแต่ว่าน้ำเมียหลายแล้วจักมันสิเฮ็ดหยังได้ท้องใสก็ได้คิดน้ำเมียหลายซุมื้อนี้ คนมันเมียเป็นอันนี้แล้วมันใจมันลอยไปทั่วทีปได้ท้องใสฮะ
ไป นอน จักนอนในใส่นอนในใส่ไปยัง
มันบอกเฮาอยู่มันว่าไปนอนอยู่นะเฮาบ่ได้ไปไสคันมื้อใดบ่ได้มาเฮือนนั่นมันว่าเฮานอนนะคันมื้อใดเฮาบ่ได้เข้ามาเฮือนนั่นมันว่า มันบ่ได้ไปทั่วทีปดอกตู้เอ้ยท้องใสก็ได้ คนเมียบ่อยู่นำเนาะคันเมียอยู่นำมันสิไปบ่
ก็ว่า
ใจมันช้ำผีครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งแล้วท้องใสฮะ
เจ้าปะรถเด้อเขาเขาลักเอารถเจ้าเด้อเขาว่า
อืม
มันได้ละละเด้อเขาว่า
อืมฮะ
เพิ่นชื่อให้ได้อลูกเอ้ย
อืม แต่คืนนี้เมียอยากขี่ไปยังบ่ให้ขี่ไป บ่ให้มันว่าคันอยากไปซื้อยามันสิพาไปแล้วเพิ่นอยากไปนำผู้ใหม่นั่น เพิ่นจะขี่ไปเองท้องใสบ่ให้ คืนนี้ เดี๋ยวใกล้สิเบิดแล้ว
เขาก็เห็นอยู่
อืม
เสียงปากหันจากปากไผเขาก็บ่ได้ ลุกเบิ่ง
เขาที่เขาเว้ากันคืนนี่
นอนนะ ก็นอนนะ
อืมชวนกันปะกันชวนผัวปะอยากปะผัวสงสัยบอกอ่ะ
ลูกไว้ว่า จะไปเพียงปากไผบ่ไว้ ปากแม่ค่อย
บ่
ผิดกันบ่
จะ ค่าเฮ็ดเฮือนหลังนี่มีอยู่บ่คนมาเล่นนั่นน่ะฝนนี่คือมีบ่ บ่มี
อืม
อืม
บ่มี อันนี้ค่อยเว้าน้ำเบานี่ เห็นเขามา นี่น้ำเบาเฮินนี่ ชูมาให้ยังเนี่ย เมื่อแม่เมื่อแม่
เดี๋ยวบ่าวบ่เว้า
อืมน้ำเบาเนี่ย
เห็นคนมานี่ มาเฮือนนี่
อืม
เข้ามาเดินนี่บ่
อยู่ในเดินน่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแล้วเขาเจ้ารถเมือง
เฮิงบ่ได้น่ะ
มานำเขาอันนั้นนะคืออัน
อืม
ผู้ชาวเขามาเล่นแน่แล้วเขามาใช่เพ เขาว่าเมื่อนะแม่เมื่ออะไรเจ้าพยานบ่เขาว่า
เฮิงปานใด
จะว่ากอกไม้บ่เนี่ยข่อยนี่
เออ
คนได้เขาว่า ยำคนดียำเพเลยยืนเด้อดูเด้อ
ดนปานใดได้ไหมเฒ่า มื้อใด
หึงแล้ว สองสามคนนอกมาเนี่ยเขาก็ยืนอยู่นี่แหละ
อืม อืมสองสามคนมานี่โอ้
แล้วเขาออกเมื่อ เขาออกเมื่อ
ได้แล้วบ่สิบมื้อ
อืม
อ๋อ
เขาไม่ได้ขึ้นนอกเขาก็อยู่ในนี้เลย
โอ้เขาอยู่นอกนี่ค่าเพิ่นมาแต่หาเงินนี่บ่
เออ
โอ้ มีคนมาอยู่นี้แล้วก็นี่พ่อตู้ให้แล้วพ่อเฒ่าเจ้าของดินให้อืมๆๆ
เขาก็ไปคนเฮือนนอก เขานั่งอยู่ตะโลยังไม่ได้ประตูหัน
โอ
เขาว่าแบลบแบลบอยู่เขาก็บอกว่าเลย
้ สองสามคน
เมื่อโลดเมื่อโลดเขาเป็นเฮือนผู้สาวอยู่นี่
อืม
เราก็มีผูกมีพัวแล้ว
โอ้อยู่
ไปนำผู้สาวเขาหรอก ผู้สาวเขามาเล่นอยู่เอง
อืมๆๆอืมๆผู้สาวผู้บ่าวจักคนผู้บ่าวมาน่ะ
อืม ผู้บ่าวสองคน
ผู้สาวเด้
ผู้สาวสองคน
อา
เพราะนั้นก็ได้พัวแล้ว หลานกับผัวตายหัน เอาผัวบ้านตรงกลางพันตาด ก็ว่าในใดเจ้ามีผัวยังเล่นผัวบ่าวเขาว่า จะเป็นบ้าบ่เขาว่า เขาว่าวันนี้เลยบอกเขาเจ้าหัน ไปเจ้าเขาหาย หายก็ยากเขาบอกถึก
<laughs>
<laughs>
จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วแต่ชีวิตไผชีวิตมันเออ
แล้วมาเอานั่นแหละมาเอา
บ่แม่นชีวิตของเราอืม อืม
เอาผู้ไปจากบ่อผู้
ผู้ไส
มันเอาพัวบ้านพนตาดนั่นมาเรื่องพระเทามันโชว์เนี่ย
บ่เราบ่รู้
มาเล่นนี้แล้วพอบ่าวมานำกัน
อ๋อ
หลายหลาย ชูไม้ยังเนี่ย
อืมเราบ่รู้เขา
อืม เอออัดประตูก็ยังเปิด
จะอัดประตูไว้ก็เปิดเข้า
<laughs> อยากเปิดเข้าโพคน
คันยามดำนาน่ะจุมเจ้านอนนาเบิดบ่หรือมานอนเฮือนนำ
บ่ได้นอน
หากุญแจมาคล้องเด้อประตูไว้อืม อืมหากุญแจมาคล้องไว้
บ่ได้นอนหน้าใกล้ๆนี่
เออ คันยามดำนาก็ให้ท้องใสเอาไว้เฮือนรถบ่ให้มันเอาไปนาก็อย่ามันนาใกล้ๆพี่น้องอันนี้ย่างไปแป๊บๆนี่ บ่พอสิบนาที
ไปวิดดอนนี่ก็ ล่อมาเห็นชวนมันแล้วนะ
อืมบ่พอสิบนาทีย่างไป อืมแซ่บอีหลีบัดตะกี้ว่าบ่อยากข้าว คิดนำลูกหลายบ่อยากฮอดข้าว คิดนำลูกสาวหลายบ่อยากฮอดข้าว
เมื่อวานนี้เพิ่นให้เงิน
ไผ
อีเพิ่นหาให้ห้าสิบ
ให้เงินเจ้านะ
ลูกว่าว่าแม่เอ้ยเงินหลายเงินแม่คอย
อืม
ให้ได้เพิ่นสิให้ลูกเอ้ยก็ไป
โอ้เพิ่นให้เจ้าห้าสิบพัน
อืม ให้ลูกกันพูดหนึ่งสองพันกีบ
อืม
เดี๋ยวคอนเขามาแม่
ซื้ออยู่บ่ข้าวไว้ให้แม่เงินหลายน่ะ
บ่แล้ว
อ้าว สิไปหาเงินแหละคือบ่ซื้อให้ไว้ให้แม่ ว่าเงินหลาย
คอยนี่แหละไปหา
ไผนึ่งข้าวมื้อเช้านึ่งอยู่บ่เช้านี่
คอยปะแล้วที่คันอย่างหนึ่ง
อืม เราเมื่อยเราขี้คร้านอย่างหนึ่ง
มันก็นอนว่านในเพชรบนสัญญาโพสังปงก็ยังมาตื่น
เออ
ค่อยก็ไปเล่นไปออกมาหน้าเฉย
เมื่อยติ
อะไรเพียงไปหาเห็ดพุ่น
อ้าว แล้วมันบ่นึ่งบ่ซะ
มัน มันยังหนึ่งหนึ่งบนหนึ่งตายา
ไผบ่อยากเนาะ
อืม
หลานเด้ซั่นหลานเจ้าน่ะ
จักแล้ว
เออแล้วแต่แม่มัน
ก็กับพุ่นแล้วออกหน้าพุ่นแล้ว
อืม
อะไรเพียง คอยไปเดินบันกินเขาว่า
ว่าทองใสมันก็ไปไถนาให้พ่อเฒ่าเด้สองมื้อสามมื้อนี้ไปคาดนาให้อีกมื้อนี้
ไปเฮือนลานคอยนี่ก็ได้กิน
อืม
ไปเฮือนเอ้ยก็ได้กินเขาว่า
อืม
บ่ได้เอิดดอกข่อยยำเจ้านักไตหิวหุ่น
อืม
ไปข้อข้าวบ้านนะครับโคกเขาก็เลยต้นในในเช้า จักมันละเขาว่าเพิ่นจะไปแต่ก็ไป
เขาฮู้บ่เอื้อยน้องเจ้าว่าฝนมันไปแบบนี้น่ะเจ้าบอกเขาอยู่บ่
อืม เราไปใช้เหตุการณ์เขาว่าเขาถามเงินก็ให้อยู่บ่
อืม
คันมันให้มันไม่ให้แต่ก็ยาเขาว่า
อืม
มันไปโทรหาเลยเขาว่า
อืม
อย่ามัน มันใช่บาปว่าเนี่ยว่าใช่มันเจ้ามันใช่บาป
โอ้เจ้าเว้าใส่นางฝนน่ะบ่
อืม
มันตอบเจ้าอยู่บ่
เจ้าปากฮะเคยหรอเคยละใช่ปาก
อืม
เจ้าใช่บาปแล้วเขาว่าเจ้าไปปากเขา
อืม
ให้คอยเลี้ยงลูกเจ้าเจ้าก็เขาเลี้ยงแต่น้อยก็ยังไง
อืม
นี่จะเลี้ยงคอยบ่ใหญ่ ก็ว่านี่แหละ
อืม
เขาเลี้ยงเจ้าใหญ่หมดก็ว่า ลูกเจ้าก็ใจบัดเจ้าเลี้ยงคอยบ่ใหญ่เขาว่า
เอาลางเทื่อเราไปหาเงินได้เงินได้คำมาหลายก็มีตู้เอ้ย อ่าลางเทื่อเราไปแล อืม
บ่ไรดอก
ได้เงินได้คำไปหาเงินน่ะสิส่งมาให้แม่ดอกแล้วบ่ปะดอก
คันมันได้หันมันมามาคายเลยควายหัน
อืม
เอาพวกมันนี้แล้ว
อืม
สองหมื่น มาให้แม่จะเก็บพออยู่นังตะโลอยู่เขาพอเงินนะให้พอ้
อืมขาย โอ โอ้เพิ่นขายควายตอนเพิ่นเอาผัว
อืม เมื่อขายควาย ควายได้จนไม่เชื่อ
อืม
ตัวค่อยกับบ่ปาก
อืม
ให้ก็เอาบ่เอาบ่ให้แต่ยา
อืม
บ่เว้า เมตตาแหละเบิ่งซื่อๆเขาว่า
ควายไผเราขายน่ะ
หืม
ควายไผอันขายน่ะ
ควายมันชื่อควายในเฮือนข่อยนี่
โอ้
ชื่อในเฮือนนี่
อืม
ชื่อแล้วมันใหญ่แล้วมันขายบัดนี้ ก็ไปจะขายลูกเอ้ยเมียนให้ลูกเจ้าเขาว่า บัดเจ้าใหญ่ลูกเจ้าใหญ่มาแล้วเอาในใช้ คือคอยก็หมดแล้วก็ว่า เอางัวเจ้า บัดควายเจ้าบัดเจ้าขาย
สิบเจ็ดสิบแปด
อืม อ่าซาจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่ตู้บ่ต้องคิดหยังหลายเดี๋ยวมื้อหน้าหามาใหม่ สิพาท่องใสเฮ็ดใบยกย้ายก่อนเด้อ เบิ่งแยงละลูกหลานน่ะเดี๋ยวมื้อคันมื้ออื่นได้มาก็สิซื้อแนวมาต้อนอยู่ อืมเพราะว่าเฮาก็มีเวียกหลายเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้ไปก่อนเด้อสำบายดี